สวัสดีครับ ผมเซลล์นพเทอร์มินอลอีซูซุนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาทดลองรถนะฮะ ทดสอบรถตัวใหม่ของเรา ISUZU ตัว 2026 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพหรือว่า มิวเอ็ก นะครับ วันนี้มาทดสอบนี่ที่สนาม 4x4 อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูความเปลี่ยนแปลงนะครับว่ารุ่นปี 2026 ทั้ง มิวเอ็ก แล้วก็ทางรถปิกอัพ D-Max ของเรามีจุดเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะมีรถอยู่ครบเลยอยู่ทางด้านหลังของผมนี้นะครับ ไปดูด้วยกันนะครับผม ก็รถรุ่นต่างๆอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ก็หลักๆนะครับสำหรับตัว มิวเอ็ก เนี่ยจะเปลี่ยนตัวกระจังหน้าแล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ย ก็ยังคงราคาเดิมอยู่ทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับตัว มิวเอ็ก แล้วก็ตัวรถปิกอัพก็เหมือนกันนะฮะรถปิกอัพก็เหมือนกัน จะแตกต่างในเรื่องของเกรด M เท่านั้นนะครับสำหรับรถปิกอัพของเราก็จะเพิ่มราคาขึ้นมา 20,000 เพราะว่าในส่วนของ 4x4 หรือว่าตัว V-Cross ของเรานี่ได้ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าเข้ามา แล้วก็ได้ระบบ ADAS เข้ามาอีก 4 ฟังก์ชัน แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของหน้าตาใหม่นะครับแล้วก็ทางด้านไฟท้ายใหม่มาเดี๋ยวมาดูจุดแตกต่างของตัวรถกัน มาดูตัวนี้ก่อนดีกว่า รุ่นที่แตกต่างรุ่นที่ได้เข้ามาก็คือตัวเกรด M ตัวนี้นะครับนี่รูปร่างหน้าตาล้อแม็กเปลี่ยนลวดลายใหม่ เนี่ยจะเป็นแม็กปัดเงาเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่เกรด ZP ขึ้นไปกับเกรด M เนี่ยล้อแม็กลายเดียวกันเลย จะเป็นแบบหน้าเงา ขอบ 18 เหมือนเดิม การเปลี่ยนแปลงนี่ ในส่วนของรูปร่างลักษณะกระจังหน้าต่างๆนี่ตัวนี้จะเป็นโทน2สีนะครับนี่ ก็จะออกสีเทาน้ำตาลนิดนึงออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็มีลวดลายในส่วนของกระจังหน้า จะไล่ระดับค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็ อยู่ที่มุมมองอยู่ที่ความชอบละนี่ตรงนี้ก็จะเป็นขีดเป็นชั้นๆเข้ามาแล้วก็ส่วนที่เพิ่มเติมในเรื่องของออปชั่นจะมีกล้องรอบคันแล้วนะครับสำหรับตัวเกรด M ทั้ง V-Cross แล้วก็ทั้งตัว Highlander ที่เป็น รุ่นท็อปสุดของเราเกรด M นี่กล้องรอบคันมาแล้ว สำหรับรถปิกอัพของเรา นี่ได้กล้องรอบคันด้วยได้พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยแล้วก็ได้ระบบ ADAS เพิ่มมาใหม่อีก 4 ฟังก์ชัน ก็คือสิ่งที่ได้เข้ามาก็คือจะมีระบบรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบดึงพวงมาลัยกลับรักษารถให้อยู่ในเลนนี่มาครบเลย ADAS ตรงนี้เป็นฟังก์ชันใหม่เพิ่มเข้ามา รุ่นเกรด M นะครับเพิ่ม 20,000 ส่วนรุ่นอื่นๆราคาเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะฮะนี่ ตัวนี้จะเป็นเกรด M นะครับ 2.2 3.0 เหมือนกันเลย นี่ การดีไซน์ข้างหน้าตัวนี้เมื่อก่อนนะฮะตัวนี้จะปิดเรียบ ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง เป็นดูทำเป็นมิติมาให้เป็น 3 ช่องแบบนี้นะครับสำหรับรุ่นยกสูงหรือว่ารุ่น Highlander แล้วก็ กล้องหน้ารถจะอยู่ตรงนี้นะครับกล้องรอบคัน ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ เพิ่มเข้ามาใหม่ นะครับนี่ กล้องรอบคันเนี่ยโซนอื่นๆแล้วก็ดีไซน์ทางด้านท้ายรถนะฮะ ดีไซน์ในเรื่องของไฟท้ายใหม่นี่ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบใสๆเลย นี่ก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ออกรถรุ่นเก่าไปนะครับสามารถเบิกอะไหล่ซื้อได้เลยเพราะว่าบล็อกไฟท้ายต่างๆเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าปรับเปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์ใหม่เท่านั้นเอง นี่นะครับเกรด M ก็คือรุ่นท็อปที่สุดของเรา แล้วก็ในส่วนของตัว V-Cross หรือว่าตัว 4 Wheel ของเรานะครับนี่ การดีไซน์ต่างๆตัวนี้จะเป็นสีใหม่ สีออก จะออกเขียวๆหน่อย เหมือนสีจาระบีอ่ะผมพูดง่ายๆแบบนี้เลยนะนี่ประมาณนี้เลย นะครับได้กล้องรอบคันเพราะว่าตัว V-Cross เนี่ยก็จะเป็นรุ่นท็อปที่สุดนะฮะถ้าเป็นเกรด M มีกล้องรอบคันมาเหมือนกันตระกูลเกรด M เหมือนกันเลย ได้กล้องรอบคันมาเหมือนกันได้พวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับแล้วก็ได้ระบบ ADAS ระบบ safety ต่างๆเพิ่มมาอีก4ฟังก์ชันนะฮะก็เหมือนกันเลยระบบรักษารถให้อยู่ในเลนระบบ ดึงพวงมาลัยกลับช่วยอัตโนมัตินี่มาครบมาเต็มละทีนี้นะครับเพราะว่าได้พวงมาลัยไฟฟ้าเข้ามา แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ลูกค้าถามกันมาเยอะเลยรุ่น X Series นี่มาเรียบร้อยละ ตระกูล X Series ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Speed X Series ตัวเตี้ย นี่ X Series ตัวเตี้ยมาแล้วลูกค้าที่ถามไถ่กันเข้ามาในไลฟ์สดนะครับที่ผมไลฟ์สดมีอยู่นะครับหรือว่าลูกค้าที่สนใจ อยู่ในช่องทาง YouTube ตรงนี้ก็สามารถดูได้นี่ X Series มาแล้วนะครับการตกแต่งสไตล์ คล้ายๆกับรถปิกอัพเลยนะครับกระจังหน้าต่างๆเหมือนกันเพียงแต่ว่าการดีไซน์ก็เน้นในส่วนของโทนสีแดง นี่นะครับโทนสีแดงมาแล้ว X Series สติกเกอร์เหมือนกัน นี่นะครับ สไตล์ของเขาเลย X Series ต้องมีสติกเกอร์แน่นอนโทนสีแดงมีคลิปตรงนี้อีกนิดนึงนี่ เส้นสายข้างใน นี่นะครับบ่งบอกในรุ่นของ X Series เลยไฟเหมือนกันทั้งหมด นี่สเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยละ สวยงาม ราคานะครับเดี๋ยวราคาผมขึ้นให้ดูใน วิดีโอนี้เลยนะครับ ไปดูภายใน รูปลักษณะคล้ายเดิมนะครับ เหมือนรุ่น L นะครับรุ่น L ก็คือ เป็นตัวออปชันเดียวกันกับตัว X Series เพียงแต่ว่า X Series ก็เหมือนเดิมทาง เราติดตั้งตัวสเกิร์ตมาให้แล้วก็โลโก้ต่างๆพวกนี้นี่ภายในถ้าเป็นตัวเตี้ยนะครับภายในจะเป็นแบบนี้ เน้นโทนสีแดงตัดดำสวยๆแบบนี้เลยนี่ เบาะดีไซน์สวยมาก ลายผ้าสวยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับทักกันหลังไมค์ได้เลย พูดคุยกันได้นี่นะครับพวงมาลัยก็โลโก้สีแดง ไปเดี๋ยวไปดูรุ่นยกสูง เอามาดูไฟท้ายด้วยดีกว่าเพราะว่าถ้า เป็นดีไซน์ของไฟท้ายเนี่ยถ้าเป็นรุ่นรถสีดำเนี่ยก็จะค่อนข้างจะตัดกันดีอยู่เหมือนกัน ไปเดี๋ยวไปดูรุ่น Highlander X Series กันรุ่นยกสูงนะครับไปดูกันครับ มาต่อกันกับรุ่น X Series รุ่นยกสูงนะฮะหรือว่ารุ่น Highlander X Series ของเรานั่นเองนี่ มาเรียบร้อยแล้ว ตามคำ สอบถามกันเข้ามานะครับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะตามคำเรียกร้องเลย กระจังหน้าสไตล์เดิม นะครับก็เน้นในโทนสีแดงตัดดำ ตรงนี้จะเป็นแดงเข้มๆหน่อยนะฮะนี่แดงเข้มๆหน่อยตัวนี้ก็โลโก้ของ ISUZU ก็จะเป็นแดงสดนะครับสติกเกอร์คาดฝากระโปรงมาเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้ นี่ไฟหน้าดีไซน์ เหมือนกันเลยสำหรับรุ่น X Series ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงตัว Highlander ตัว Speed ต่างๆเหมือนกันเลยนี่ดีไซน์ไฟหน้า นะครับก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับสำหรับรุ่นยกสูง Highlander ตัว X Series ตัวนี้ ตัวล้อแม็กขนาดขอบ 18 นะครับสำหรับรุ่นยกสูง นี่ดีไซน์ต่างๆเหมือนเดิม ประมาณนี้เลย สำหรับลูกค้าที่สนใจสอบถามกันเข้ามานะครับมาเรียบร้อยละ รุ่น X Series สเกิร์ตด้านหน้าประมาณนี้ กุญแจ การสตาร์ทรถก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับออปชันต่างๆการสตาร์ทรถก็จะเป็นแบบปุ่มสตาร์ท นี่การดีไซน์ข้างในก็เหมือนเดิมกับ X Series รุ่นที่ผ่านๆมานะครับก็ จะเน้นเป็นโทนสีดำตัดแดงนะครับเส้นพวกนี้เกียร์ออโต้เครื่อง 2.2 นะฮะเกียร์ออโต้ 8 สปีด เนี่ยถ้าเป็นเกียร์ออโต้สำหรับรุ่น X Series นี่ก็จะมามี Paddle Shift มาให้ด้วยตัว Paddle Shift ตัวนี้ก็คือตัวเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย มาให้ครบเรียบร้อยเหมือนกับเกรด ZP เกรด M เลยนะครับเพราะว่าตัว Paddle Shift หรือว่าตัวเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเนี่ยถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ย จะมีเฉพาะรุ่นเกรด M เท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น X Series ตัว ยกสูงเกียร์ออโต้เนี่ยจะให้ตัว Paddle Shift มาด้วยนะครับระบบล็อกความเร็วต่างๆมาครบเลย นี่เบาะหนังเป็นแบบ Coolmax โอ้ตัดเย็บสวยนะครับเบาะหนังตัวนี้สวยมาก ตัดเย็บแบบสไตล์สปอร์ตเลย นะครับ sport bar roll bar มีมาให้ครบเรียบร้อย เนี่ยนะครับพาดูกันแบบยาวๆเลยไฟท้ายดีไซน์เดียวกันทั้งหมดนะฮะ เนี่ยจะเป็นเลน แบบใสๆแบบเนี้ย โลโก้ ทุกคำนะฮะทุกตัวที่เขียนว่า Isuzu สำหรับรุ่น X Series ก็จะเป็นโทนสีแดงทั้งหมดเลย นี่สวยๆแบบนี้ ดูดีไซน์ในเรื่องของบันไดข้างก็ดีไซน์ใหม่เหมือนกัน มาดูตรงพวงมาลัยหน่อย นี่ระบบล็อกความเร็วต่างๆมาครบเลยไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดามาครบหมดนะฮะระบบล็อกความเร็วเนี่ยสำหรับรุ่นยกสูงมาให้มาหมดเลยแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้ให้ตัว Paddle Shift ตัวนี้มาด้วย นี่นะครับเครื่องยนต์ใหม่ยูโร 5ผมชอบเบาะมากเลยเบาะตัดสวย นะครับนี่ดีไซน์เบาะสวยมาก โอเค ก็วันนี้ พามาดู โดยรวมนะครับการเปลี่ยนแปลงของตัวรถไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดารุ่นยกสูงนะครับรุ่น X Series หรือว่ารุ่น V-Cross 4x4 ก็พามาดูให้ครบเลย ก็วันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม